เพื่อเป็นการอุ่นเครื่องอุ่นแอลอุ่นกระดูกกระเดี่ยวกันก่อนเนาะนะครับผมใส่เยอะไม่ได้เดี๋ยวข้อเข่าจะลั่นปัดลั่นปัดนะครับผมนะ <laughs> อ่ะแดนเซอร์พร้อมแล้วหน้าเวทีพร้อมแล้วทางบ้านล่ะครับพร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วได้ยินแล้วได้ยินกระซิบมาข้างหูว่าพร้อมแล้วว่างั้น <laughs> อ่ะถ้าพร้อมแล้วไปครับผม หมอลำโบราณย่านขึ้นมาไม่ทันสมัยก็แล้วแต่ตามใจได้ทุกทางมาขวาง เจ้าดอกวาสนาเต่าค่อยคลืบค่อยคลานอ่านกระต่ายบอก อายคนกระจอก บอกได้สามคำ ก็แล้วแต่ เสียงนะเร็วเสียงนะเร็ว เฮ้ยเฮ้ยอยู่ทางบ้านกับลูกฟอนได้นะเอาโทรศัพท์ตั้งไว้ เปิดใส่ลำโพงดังๆเราก็ลูกฟอนเป็นหมู่กันนะพี่น้องเด้อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยนอนน้อยนอนน้อยตายตายแท้หัวใจเป็นแผลยืนเศร้างงงไปขวางมูไม่เยยบ่เคยเบาสังลาไปก็หน้าหอดบ่ว่าจะข้ามช่างใจดำดังสีกาวาสนาไอ้มันบ่ถึงจึงเสียเจ้าให้เขาไปควงน้ำตาน้องและเสียน้องพอจนเหลือพ้นตำต่อยน้ำตาย่อยนางแนมเจ้ายิ้มแย้มอายเป็นผู้นนสมเจ็บระบมทางในคิดไปใจท้อง เจ้าบอกงออายยังแค่น้องคือเก่าน้องมีเขาอายยังมีเจ้าในใจเสมอ ก็แล้วแต่เจ้าสิเอาผู้ใดก็แล้วแต่เธอหมอลำทำใจบ่สู้กับไผแข่งไปย่านเกอก็แล้วแต่อายตายยืนเธอลือ มันสิทธิ์ของเธอจะเลือกเอาใครฟอดเด้อฟอดเด้อ หากินสองคำเป็นคนแรกหากินสองคำเอาเสียงล่ำแขนแขนแผนตามลองคอย้ำคืนพ่อกับมันยังงอนมาต่ำกันแล้วแต่เธอเด้อครับจำมันไว้เอาผมคือเป้าล่ะ น้องกับเขาเศร้าใจอีหลี ด้วยความยินดีอาจุนเหตุผลของคนผิดหวัง อย่าแปลงฟันอย่างวะเนี่ย ให้มันอุกอังคนที่ไอ้ฮักอยู่สุขสมหวัง ไอ้น้ำตาพัง ก็แล้วแต่ บ่ได้ล่ำโดนลืม เนื้อเป็นธรรมดาของชัยนรงค์ เป็นคนแพ้อยู่ตามภาษาหากินเสาคำเป็นคนแพ้อยู่ตามภาษาหากิน เฮ้ ฮิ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  อกหักเพียงครั้งโบราณว่ามันยังไม่ตาย บืนบากมาได้ หายใจพังงาพังเงยมาพอคนที่สอง ก็จังมันเธอเจ้าชู้จังเลย อะโธเอ๋ยโธเอ๋ยอยากจังเลยอยากโดดหัวสาลงดิน ยอดผักกาดหิน สมแต่กินกับปนโกปนปลา โอ้ยนอวาสนาหักไผ่ได้อกหักจนวิน มาพอคนที่สาม ก็ว่าแมนคนงามหักจริงก็ลาบ่เห็นหัวตีนสินพออยากสิบินหนีคือนกคือปลา คนที่สี่แต่ว่าคนที่สี่ ที่นี่ผมสิโจดสิจำเอ้าเน้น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  <laughs> ไม่ทำให้ช้ำ ไม่เคยทำให้เช้าเช้าเน้นไม่ไหวครับ ขอบคุณคนที่สี่ที่สี่ที่ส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 ี่ ที่เฮ็ดให้มีชีวิตชีวา ขอบคุณเทวดาที่ส่งเธอมาเป็นคนที่สี่ อกหักหลายเถื่อจนว่าเบื่อชีวิตที่ผ่านมา ถ้าหากเจอคนที่ห้าผู้ข้าสิลาไปบวชอีหลี อ้ายขอสัญญาสิบูชาแต่คนที่สี่สิจอดอยู่กับคนที่สี่ เท่านั้น ขอเสียงคนมักสี่เอ้ยมักเลขสี่นะแล้ว เอางี้ดีกว่าขอเสียงคนไว้ เลขสี่แล้วอะ แหมนั่งเงียบกันเลยนะ แต่ว่าคนที่สี่ ที่สี่ไอายสิโจด ไม่ทำให้ช้ำ ไม่เคยทำให้มีน้ำตาว่าไงนะเซอร์ขอบคุณคนที่สี่ ที่เฮ็ดให้มีชีวิตชีวา ขอบคุณเทวดาที่ส่งเธอมาเป็นคนที่สี่ อกหักหลายเทื่อจนว่าเบื่อชีวิตที่ผ่านมา ถ้าหากเจอคนที่ห้า ผู้ข้าสิลาไปบวชอีหลีอีหลีเด้ ไอ้ขอสัญญา สิบูชาแต่คนที่สี่สัญญาสิจอดอยู่กับคนที่สี่ เขานะเศร้าๆแอวมันแข็งไหมครับผม ไม่ใช่เอวแข็งอย่างเดียวอย่างอื่นก็แข็งนะครับตา เพราะกินกาแฟมาเยอะ สุดๆนะครับ
ขอเสียงตบมือกับศิลปินของผมอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่ตีฮะ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับผม
นี่นะครับนี่คือศิลปินที่เราอยากจะให้สร้างความสนุกกันที่นี่ในห้องส่งของเราแล้วก็ทางบ้านด้วยครับพี่ตีฮะ
ทางบ้านด้วยใช่ครับผม
วันนี้ต้องขอบอกเลยว่านี่คือการมาครั้งแรกของพี่ตีหรือเปล่าฮะ
ที่
ที่โคยูฮะสำนักงานใหญ่ของเรา
โคโยขอนแก่น น่า จะครั้งแรกครับครั้งแรกเลย
บอกเลยว่าเป็นไงครับเข้ามาที่ศูนย์ของเรานี่อลังการมากนะฮะ
อบอุ่นอบอุ่นใช่ครับผม สุดยอดมากๆเลย
และที่สำคัญที่สุดวันนี้ครับพี่ตีครับเราต้องต้อนรับลูกค้าใหม่ของเราด้วยนะครับ
ครับผม ครับผม
วันนี้ถือว่าเป็นครอบครัวใหม่ของเราด้วยนะครับ
ครอบครัวใหม่ของอีซูซุ
เดินทางมาจากอุทัยธานีเลยนะครับ
อู้มาจากอุทัยธานีเลย
อ่ะเดี๋ยวช่วงนี้นะครับถ้าพร้อมแล้วขอเรียนเชิญนะครับพี่นะครับนะฮะพี่สายชนนะครับขึ้นบนเวทีด้วยนะครับแล้วถ่ายรูปกับพี่ตีด้วยนะครับขอเสียงตบมือด้วยนะครับขอเรียนเชิญเลยนะฮะ
ครับผม สวัสดีครอบครัวของพี่สายชนนะครับ
วันนี้ถือว่าจองรถและพิเศษสุดๆด้วยนะครับนะฮะ
เมื่อกี้ลุกขึ้นเต้นเป็นเพื่อนตีด้วย
<laughs> น่ารัก
คนเดียวก็เสียวได้เอ้ยคนเดียวก็สนุกได้
น่ารักครับ เชิญด้านบนเวทีตรงนี้เลยนะครับให้พี่ตีอยู่ตรงกลางแล้วกันนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
โอเคนะครับขอเรียนเชิญเลยนะครับ ผมให้เวลาตรงนี้สามารถปู้ยี่ปู้ยำศิลปินของผมได้นะฮะ <laughs> ล้อเล่นนะครับโอเคครับสวยงามมากนะครับ กล้องไหนครับกล้องไหนครับ โอเคนะครับหยับมาอีกนิดนึงครับถ่ายทอดสดตรงนี้ครับโอเคครับกล้องนี้นะครับโอเคครับสวยงามครับ สวยครับ และอย่าลืมนะครับว่าเรายังอยู่ในการถ่ายทอดสดนี้อยู่ขอบคุณมากๆเลยนะครับนะฮะ
ขอบคุณหลายๆครับ
แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวของเราด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ศิลปินของผมพักผ่อนกันสักนิดนึงนะครับเพราะว่าในช่วงหน้า
ครับผม ยังมีผลงาน
พี่ตีพร้อมระเบิดความมันกันอีก
ยังมีอีกผลงานเพลงสนุกๆวันนี้เตรียมมาฝากแฟนๆของอีซูซุโคโยฮะ
ฮะ ครับผม
สาขาใหญ่แห่งนี้
โอเคครับผม
ครับผมเดี๋ยวส่งช่วงต่อให้กับพิธีกรสุดหล่อของเราก็แล้วกันนะ
ครับผม ขอเสียงตบมือด้วยนะครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ยังไม่จบเพียงแค่นี้กับความสนุกที่นี่นะครับและผมยังอยากจะบอกว่าใครที่ชมไลฟ์สดอยู่ที่บ้านครับรีบกดแชร์และรีบกดนะฮะหัวใจแบบรัวๆกันนะครับเพราะว่าศิลปินของเรายังเยอะมากๆและก็พร้อมที่จะระเบิดความมันกันที่นี่แต่ขออนุญาตย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่านี่คือการสตรีมมิ่งไลฟ์สดที่ผ่านนะครับทั่วโลกเลยนะฮะคุณสามารถที่จะกดแชร์และมอบความสุขนี้ให้กับคนที่บ้านได้เพียงสมาร์ทโฟนของคุณเองนะครับและง่ายที่สุดกับการเป็นเจ้าของกับยนตกรรมที่ล้ำหน้ากับ Isuzu ทุกรุ่นทุกแบบเพียงปลายนิ้วของคุณเท่านั้นเองนะฮะเราจะมีแอดมินคอยตอบรายละเอียดต่างๆไม่ว่าจะเป็นนะครับ The New Mu X ครับสัญลักษณ์แห่งเอกสิทธิ์และเป็นเอกสิทธิ์ของผู้นำนะครับนี่มีนะครับในส่วนของ การนะครับไม่ต้องเสียดอกเบี้ยด้วยนะครับแล้วก็มีส่วนลดอีกเยอะแยะมากมาย แต่ที่สำคัญที่สุดกำลังฮอตฮิตที่สุด และเป็นพระเอกของเราในวันนี้นะครับที่อยู่ด้านหลังของผมนี้เองนะฮะไม่ว่าจะเป็น All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก และเครื่อง 1.9 DDI ขีดสุดแห่งนวัตกรรมเปลี่ยนโลก นี่คือสิ่งที่เรา เล็งเห็นและเรื่องของการประหยัดน้ำมันและทนทานที่สุดตรงนี้นะครับเอาละครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาวันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านไปยนต์โฉมกับยนตกรรมที่ล้ำหน้า และมาพร้อมกับ Sexy Car Wash ครับวันนี้ถือว่าพิเศษสุดๆ จริง ๆ ที่นี่ กับบริษัทโคยูฮะมอเตอร์สำนักงานใหญ่ของเราครับอีกสักครู่หนึ่งผมจะตัดเข้าไปสู่ความสวยงามของยนตกรรม และก็ Sexy Car Wash ของผมพร้อมที่จะนะครับโชว์ความสวยงามพร้อมยนตกรรมดีๆ อย่างนี้ให้ทุกท่านได้ยนต์โฉมกันแล้วนะครับ แต่ก่อนอื่นก่อนใดผมขออนุญาตย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่คือความสนุกที่เราเสิร์ฟไปในสมาร์ทโฟนของคุณ และก็ใครที่ชมสตรีมมิ่งนี้อยู่นะครับ คุณสามารถชมย้อนหลังได้ และก็สามารถกดให้กำลังใจนะครับ แต่ที่สำคัญที่สุดถ้าชมสดๆจะดีมากๆ เพราะว่าของรางวัลผมพร้อมแจกนะครับ ให้กับทุกท่าน เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะฮะเดี๋ยวเราแจกนะครับในส่วนของ จับรางวัลผู้ที่เข้าร่วมงานกันก่อนนะฮะ เอาละครับ และตอนนี้นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับ เราจะมีผู้ชมอยู่ 2 ส่วนด้วยกันไม่ว่าจะเป็นนะครับในห้องส่งของเราที่นี่นะครับกับบริษัทโคยูฮะมอเตอร์สำนักงานใหญ่ และผู้ชมทางบ้านที่กำลังรับชมออนไลน์อยู่ตอนนี้นะฮะเราจะจับรางวัลแรกกันก่อนเลยนะครับ เป็นรางวัลผ้าห่ม ที่ทำได้ทุกอย่างยกเว้นอุ่นล้อเล่นล้อเล่นนะครับ อยากได้อุ่นๆต้องได้นะครับ ทีมงานของเราที่ปรึกษาการขายสองท่านนี้ไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเรากำลังจะให้ใครจับดีครับ ขอเรียนเชิญท่านหัวหน้าทีมขายด้วยกันนะครับ ขอเรียนเชิญครับ ขอเสียงตบมือด้วยนะครับ